ตรงตรงตรงกลางที่จากกล้องงาน
ได้ไหม ไม่ format ไม่ทันก็ record ไปเลย
ก็สวัสดีครับผม ผมชื่อซันนะครับ ก้องภพบรรณทองครับผม
สวัสดีครับ ผมชายสมชายเจริญสุขครับ
ตอนนี้กำลังจะมีผลงานซีรีส์วาย คือเขามองว่าคู่เราเป็นคู่แรกที่เปิดประเดิมซีรีส์วายให้กับช่องเจ็ดใช่ไหมคะ
อืม
ที่จริงอ่าเราอาจจะจิ้นกันมากกว่าในในกองประกวดใน ที เอส เอ็ม แล้วก็ข้างนอกออกมาอะไรเงี้ยก็แฟนๆคลับก็เหมือนจับจิ้นกัน ซัน-ชายอะไรเงี้ยเรียก ซัน-ชายเป็นแบบคำติดปากอะไรเงี้ยมากกว่าครับใช่
พอมันจะมีผลงานคู่กันแล้วเป็นไงบ้างอะคะ
ก็รู้สึกอาดีใจนะครับว่ามีผลตอบรับดี
ใช่ครับ
อ่าฮะ
จากพี่ๆยังไง
พี่ๆนักข่าวทุกคนแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนด้วยที่เอ็นดูพวกเราอะไรเงี้ยครับ
แฟนคลับ
เราเรามีด้อมหรือยังคะ
ตอนนี้ยังเลยครับก็ต้องอ้อน
ยังครับด้อมซันชายยังไม่มี
คนดูมาทำด้อมพวกเรา ซัน-ชายด้วยนะครับ
เพราะตอนนี้แรงเชียร์เยอะมากให้คู่แบบคู่เราเป็นผู้เปิดประเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ก็ดีใจดีใจมากๆที่แบบว่าเออมีพี่ๆแบบเอ็นดูพวกเราสองคนเนาะ
ใช่ครับ
อืมคิดว่าอะไรทำให้
หลายๆคน
สามารถตกคนอื่นได้ครับตกแฟนๆ
อาจจะเป็นเพราะว่าแบบเวลาอยู่ด้วยกันความเป็นธรรมชาติ
ใช่ใช่ใช่ความเรียวเราออกมาโดยธรรมชาติที่เราไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรเรามันมันมันออกมาจากใจมากกว่าอะไรเงี้ยครับก็เลย
และด้วย
มีอะไรบ้างที่เรารู้สึกแบบเอ้ยทำให้คนจิ้นโดยที่เราก็ไม่ได้รู้ตัวหรอก
น่าจะเป็นชื่อนี่แหละ
ใช่
ชื่อนี่แหละ
อาจจะชื่อ
ซันชาย
ชื่อคล้องจองกันด้วยที่แบบซัน-ชายมันแปลว่าไอ้ที่ที่จริงมันแปลได้หลายอย่าง
ใช่
อ่า
ใช่
อืมแปลว่าอะไรบ้างในความหมาย
ซันชายก็อาจจะแปลว่าแสงอาทิตย์ที่ส่องประกายอะไรอย่างนี้อ่า
อ่า อืมแล้ว
ชื่อด้อมแล้วชื่อด้อมแล้วซันชาย
เออ เคมีล่ะคะเคมีเรื่องเคมีอะสำคัญมากอะไรเงี้ยเราคิดว่าคนก็เห็นอะไรในเคมีคู่เรา เห็นแล้วฟินได้เลยอะไรแบบเนี้ย
ที่จริงต้องลองรู้จักดูก่อนอาจจะรักเลยก็ได้ครับ
ยังไง
ซันมันว่านอนสอนง่ายนะแบบตอนไปถ่ายรูปตรุษจีนล่าสุดใช่ไหมเซตล่าสุดผมบอกว่าทำท่ากังฟูก็ทำตามเอออาจจะเป็นแบบนี้
ว่านอนสอนง่ายมากกว่า
นิสัยว่านอนสอนง่าย แล้วเราชายล่ะเป็นนิสัยยังไงบ้าง
ชอบสอนท่าชอบทำท่าแปลกๆให้
แต่ว่าเราอยู่ด้วยกันก็คือเป็นเรื่องของธรรมชาติใช่ไหมคะล้วน
ใช่
ใช่ครับ
ๆแล้วคนก็รู้สึกแบบฟินเห็นแล้วฟินอะไรแบบนี้
ตั้งแต่อ่าในกองประกวดแล้วเราก็เป็นแบบ partner ที่ดีต่อกัน เพราะว่าเราได้เลขที่อยู่ติดกันเลยเนาะก็ได้นั่งข้างกันตลอดก็ได้ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ
คุยกันตลอดด้วย
ใช่ครับช่วยเหลือกันมาตลอดเลย
ก็เรียกว่าสนิทกันมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ใช่ครับตั้งแต่ช่วงประกวด
ยังทั้งคู่เคยผ่านการแสดงกันมาก่อนไหม
อ่าไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเหมือนกันครับ
อืมเกรงไหมคะกับกับกับ
เกรงไหมเหรอครับ
ถ้าโปรเจกต์เออ
โปรเจกต์ใหม่
เกรงไหมก็ ไม่ต้องถึงการแสดงตอนนี้ก็เกรงอยู่แล้วนะเพราะว่ากล้องเต็มเลย แต่การแสดงถามว่าเกรงไหมก็ถ้าเราได้ผมว่าได้ฝึกซ้อมได้เรียนอะไรก็ผมว่ามันน่าจะดีขึ้นครับใช่ครับ
ทำได้ครับ
จริงๆความคืบหน้าของ
เรียนอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อถ้าเป็นตอนนี้ยังครับ
ตอนนี้ยังครับ
อืม
แต่ในอนาคตน่าจะมี
ใช่ครับอนาคต
ตอนนี้ผู้ใหญ่คุยเรื่องโปรเจกต์ไว้ยังไงบ้างแล้วความคืบหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหลายๆคนก็น่าจะรอแล้วแหละ
ใช่
อืม
ก็ต้องรอรอทางอ่าช่อง เจ็ด เอช ดีครับผมแล้วก็ทางผู้ใหญ่เขาแบบ
ใช่ครับรอประกาศใช่ครับ
อืม
เสนอโปรเจกต์ที่แบบเป็นรูปแบบมาอีกทีหนึ่งครับแต่ผมแต่ผมบอกเลยว่ามีแน่นอน
มีบท
อ่า
รอติดตามกันเลยครับ
สนุกแน่นอนครับ
แสดงว่าอยู่ในขั้นตอนการคุยระดับ
มีบทในใจเออบท
ใช่ครับ
ไหนแล้วเอ่ยกี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่าตอนนี้น่าจะ
เป็นรูปเป็นร่างตอนเนี้ย
ที่ตอนนี้เราก็
บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แต่เร็วๆนี้แน่นอนครับผม
ไม่ทราบใช่ใช่ยังไม่ทราบเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ เรียนอยู่ด้วยแล้วก็พี่ชายก็ฝึกงานด้วย
อ๋
อ๋
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ
อ
ไม่มีแนวไหนในใจไหมคะที่แบบว่าอยากเล่นแนว
อยากเล่น
อ่า
ไหนอะไรยังไง
ซันว่าไง
แนวไหนเหรอครับพี่จริงก็
ผมได้ทุกแนวนะ
ใช่แล้วแต่ทุก
เออ
เออ
แนวนะเราเราไม่เกี่ยงเลยวอนผู้กำกับ
อืม
บู๊โรแมนติกดราม่าแอค
ก็
ได้หมด
ชั่นได้หมด
ได้หมดเลยครับ
คิดว่าตัวเองเอ่อถนัดด้านไหนที่สุดคะ
ถนัดด้านไหน
ผมเหรอผมต้องแบบ
ดราม่าไหมคะ
ดราม่าก็ได้นะ
ไอ
เรียกน้ำตาเลยเหรอโอ้ย
บูได้ไหม
ร้องไห้ด้วยเหรอคะ
บูก็ได้
อ่า
love scene
โรแมนติกล่ะโรแมนติกโรแมนติก
love scene ก็ได้
<laughs> ได้หมดเลย
ได้ทุกแนว
comedy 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 ล่ะ
โอ้โห
comedy
คอมโอ comedy นี่
comedy ก็น่าลองนะ
ยิ่งโบบะเลยผมอยู่ด้วยกันนี่
ใช่โบบาเลยมุกมาหมด
อย่างสีเหลือง
yellow เออ
อ่ะ แสดงว่าถ้าผู้ใหญ่
เร็วมาก
ถ้าผู้ใหญ่แบบเรียกโปรเจกต์เนี้ยคือเราพร้อมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับพร้อมครับ
ใช่ครับเราก็เตรียมตัวสำหรับการเข้าวงการอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็
อืม อืมอืมอืม
เตรียมตัวกับพี่ชาย
ไม่ว่าจะเป็นอ่า งานในวงการบันเทิงในรูปแบบไหนนะครับ
ใช่
อ่า
อืม
พวกเราก็พร้อม พร้อมครับผม
พร้อมรับมือครับ
พร้อมมาก
จริงๆมันเริ่มเปลี่ยนชีวิตเราไปยังไงบ้างตั้งแต่วันแรกที่ที่เข้ามาแล้วก็จนถึงวันนี้อ่ะได้ได้อยู่หน้าสื่อมวลชนและแบบเนี้ยค่ะ
นะ
ๆอ๋อตอนนี้ก็รู้สึกว่า อันดับแรกเลยก็รู้สึกรู้สึกว่าตัวเองภูมิใจในตัวเอง
อ่า
อืม
ในระดับหนึ่งว่าตัวเองเออมาถึงจุดจุดนี้แล้วแล้วก็อยากให้มันทำทำให้ดีขึ้นครับผม
อืม
ทำให้ดีขึ้น
อืมซันล่ะคะ
กันล่ะคะ
ใช่ครับก็รู้สึกดีใจที่ตัวเองได้เข้ามาใน กองประกวดไทยซูเปอร์โมเดลก่อนแล้วก็ได้ขยับมาจะเป็นนักแสดงช่องเจ็ด
อืม
อืม
หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอรับชมครับ
มีใครเป็นไอดอลไหมคะในวงการบันเทิง
อืม
นะครับผมพี่เบนพี่เบนครับผมพี่เบน
เบน
เว้นไหน
เพราะเป็น
พี่เป็นสเตลล่าเหรอ
บอเบนเบน
อ๋อ
เบนสันติราช
อ่า ใช่ครับเพราะว่าเป็นคนเชียงใหม่เหมือนกันผมเป็นคน
ค่ะ
อืม
เชียงรายเป็นคนเหนือเหมือนกัน
อ๋อ
ดูเลย
อ่า
สวัสดีครับ
<laughs>
อยากกลับบ้านเลย
อ้อนภาษาเหนือได้ไหมอ้อนภาษาเหนือ
เอาภาษาเหนือ
อ๋อภาษาเหนือ
อ่าได้ได้ได้ตัวไปคิดถึงเหมือนกัน
อ่า
โอ้ย
นะ
พี่ซันล่ะครับ
เหลือเหลือ
ที่จริง
มีใครเป็นไอดอลมีใครเป็นไอดอล
พี่ไมค์ครับเพราะว่ามีคนเคยบอกว่าบางคนก็อาจจะบอกว่าหน้าเหมือนพี่ไมค์พี่ไมค์จูเนียร์อะไรอย่างเงี้ย
เออจริงจริงมีหลายมุมมีมุมคล้ายไหม
ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม้ธรเดชเป็นไงบ้างพอคนบอกเฮ้ยเราหน้าเหมือนไม้นะอะไรเงี้ย
ยมไม่จะ
ที่จริง ก็พี่ไมค์ก็เป็นนักแสดงที่ดีคนหนึ่งเลยในช่องเจ็ดใช่เราก็เราก็ดูเขามาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ก็ผมว่ามันก็ เป็นตัวผมก็มันก็จะดีกว่าอะไรเงี้ยครับซันก้องภพนะครับ
อ่า
นี่
เออพี่ๆในวงการสอน
เออ
แล้ว
งานยังไงบ้างได้แบบมีการพูดคุยไหมสอนวิธีการทำงาน
อ๋อผม คุยกับพี่เบนครับพี่เบนตอนนั้นผมก็นั่งอ่านบทอยู่แล้วก็มีพี่เบน
ค่ะ
อ่าเข้ามาสอนเรื่องเทคนิคการ
อ่านบทใช่ไหม
อ่านบทครับผมเทคนิคการจำไม่ต้องไปจำขนาดนั้นนะให้แบบว่า
อืม อืม
จำเหตุให้คิดภาพ
จับใจความ
จับใจความแล้วก็คิดภาพเหตุการณ์
ช่วยได้ไหมคะช่วยได้ไหม
ช่วยได้ช่วยได้
ช่วยได้
ช่วยได้
ดีเลยใช่ครับ
เป็นเทคนิคเลยครับ
เทคนิคดีมาก
ขอถามข้าม step เนาะถ้าเกิดโปรเจกต์เรามันเริ่มแล้วแบบเออมันออกมาอะไรเงี้ยแล้วมัน feedback ที่จะตามมาเนี่ยดราม่าต่างๆที่จะตามมาเรากระแสข่าวเตรียมรับมือพวกนี้ยังไงบ้าง
ผมว่าต้องทำตัวให้เป็นกลางเนาะเสมอต้นเสมอปลายครับผมแล้วก็อยู่อยู่ในสังกัด ที เอส เอ็ม Management ก็มีผู้ใหญ่คอยดูแลอยู่แล้วพวกผมก็น่าจะปรึกษาผู้ใหญ่ครับผมแบบนั้นมากกว่าเพราะพวกผมก็ยังใหม่ทั้งคู่เนาะ
ใช่ก็ยังใหม่ทั้งคู่
ถ้าถามว่าจะรับมือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรับมือยังไงก็น่าจะ
ครับแต่ก็
ขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่ครับผม
แล้วซันล่ะคะ
ที่จริงก็อยากให้คนดูเสพพวกเราแค่ในจออะไรอย่างงี้มากกว่าถ้านอกจอเราก็เป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยอ่าใช่ครับ
ช่วงนี้เมื่อกี้บอกว่า
สองคนนี้เวลาอยู่นอกเหนือจากงานนะคะมีโอกาสได้คุยกันโทรคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
มีบ้างครับ
ใช่ครับก็มีปรึกษากันแต่ไม่ได้ไม่ได้ทุกวันขนาดนั้นครับใช่ครับถ้ามีปรึกษาอะไรหรือว่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอาจจะโทรคุยกันบ้างหรือว่าทักหากันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ่าฝากให้ติดตามครับ
ฝากผลงานหน่อยในอนาคตเนาะ
ที่จะเกิดขึ้นใช่
ครับผมพวกผมสองคนนะครับก็ขอเป็นตัวแทนอ่า ที เอส เอ็ม Management ครับผมก็อยากจะฝากให้ทุกๆคนนะครับติดตามโปรเจกต์ใหม่ๆของเราภายในปีนี้ด้วยครับผมบอกเลยว่าโปรเจกต์เซอร์ไพรส์แน่นอนไม่ใช่มีพวกผมผลงานของพวกผมแค่สองคนนะครับพวกผมทั้งแปดคนเลยก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับฝากเอ็นดูผมด้วยนะครับ
ซันด้วยลูก
ก็ฝากแฟนคลับเอ็นดูพวกเรา ซัน-ชายเหมือนกันนะครับแล้วก็ฝากเอ็นดูทั้งทั้ง ที เอส ที เอส เอ็ม Management ทั้งแปดคนเลยนะครับบอกเลยว่ามีโปรเจกต์พิเศษอย่างที่พี่ชายพูดแล้วก็มีอะไรที่หวานๆแน่นอนครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ